ตรงกองฟางมันไหลซ้ายกองฟางไหลซ้ายไปแล้ว
มันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
ขวาใช่ปะ
ขวาออกมาแล้ว
มามากดโดนแล้วกดโดนแล้วกดโดนแล้ว
เฮ้ยมันจะมาตีพี่โดนพี่หมิงพี่หมิงมานี่ก่อน เจ็บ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 มาเลยเจ็บมาเลยดาวพี่ดาว
จอยโย ดาวหนึ่ง หมดหมดหมด
หมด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 กลับมากลับมากลับมา
เก็บของได้เก็บของได้ของเต็มเลย
เร็วขวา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 ลงขวา
เก็บมาเลยพี่ผมผม
ไม่ไม่ไอ้ฟังนะกองฟางมันไหลซ้ายไปตีเนินกัน
โอเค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 
มีแท่นดีด
รอรอดวงรอดวง
โอเคโอเคโอเค แล้วมันตีนอยู่ตีนอยู่
ตีอยู่ ตามกูนะตามกูนะ
เออ
ไอ้เนี่ยหน้ากูเนี่ย
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบ
ตาย
เฮ้ยข้างข้างนอกอ่ะตัวไอ้นั่นน่ะ
เฮ้ยกูดิดขึ้นมาบนหลังคาเลย
สวยพี่หมิงสวย
ขวามีนะเว้ย
เออเออมีมีมีเนินขวาอยู่
มาเล่นบ้านนี้เออ เอาเล่นบ้านนี้ก่อนนะ
เอ้ยนั่นนั่นขวาไหลมาสี่ตัวเลย
เอาเล่นข้างนอกก่อนนะเล่นข้างนอกก่อนนะ
เออขวาขวาไหลมาแล้วสี่ตัวไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เกมไม่ต้องเข้าบ้านนะไม่ต้องเข้าบ้านนะ
เออเอ้ยระเบิดกูหกลูกเลยโดน
เฮ้ยนี่มันนอนอยู่อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเนินเนินมาติดแล้วสี่ตัวเนินติดแล้วสี่ตัวอย่าเพิ่งเล่น
พี่หมิงอย่าดังนะพี่หมิง
เออเออ
โดนปาระเบิดดิโดนโดนระเบิดดิ
ยิงแรงปะ
ยิงมายิงมา ขึ้น
ขึ้นหนอตรงกูอ่ะ
โอ้ยเว้นเว้น
จะดาวบนบ้านจะดาวดาวบนบ้านดาวหนึ่ง
ไม่ไม่เล่นนะไม่เล่นนะพี่พี่หมิงทำได้ทำเลย
เออมันชุบกันมันชุบกันมันชุบกันมันชุบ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 
โอเคโอเคโอเค
มันมันครบ
ไม่เล่นนอกซ้ายนะ
มันมันครบยากมากเลยนะเพราะว่ามันติด
เอ้ยจะดาวหนึ่งหนึ่งเก้าแปด
จะดาวหนึ่งสนายจะดาว
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งสายดาวหนึ่ง
สวย
หน้าทำให้หน่อยดิ
ทำ
ทำได้ทำได้
ชูนะนะมันมีเอ็มนะ
จะดาว
โอเคโอเค พี่หมิงรอยิงล่างบ้านได้ปะ
กูไม่กูกูเปลี่ยนเปลี่ยนซ้ายอยู่
เนี่ยจะยิงไอ้เชี่ยเนี่ยมันมีสองตัวเนี่ย
ไม่ไม่พี่ต้องรอยิงล่างบ้านอ่ะ
เบี่ยงมาซ้ายได้นะมันไปเข้าขวา
เอ้ยมันลงมามันลงมาบวกกันแล้ว
ป้อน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 
มาเล่นมาเล่น
เฮ้ยโดนหมดทุกตัวเลยนะในบ้านอ่ะ
มาเล่นข้างนอกมาเล่นข้างนอกมา
เออ
จะดาวหนึ่ง ดาวหนึ่ง
สวย
ระเบิดโดนตัวละร้อยเลยตัวละร้อยเลยข้างหน้า
ดาวหนึ่ง
สวย
โดนโดนโดน
ดาวหนึ่ง
สวย
ดาวสอง
ดาว รอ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 
เฮ้ยกูลงขวากูลงขวาแล้วมั้ง
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบรอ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 
เจ็บกูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บ
เก้านะ
กูพยายามอยู่พยายามอยู่
เปิด
จะดาว
เปิดให้ตัวขวาเลย
สวย
เย็นไปเก้า
เก้าอ่ะในบ้านตัวหนึ่งในบ้านตัวหนึ่งในบ้านตัวหนึ่ง หลังเข้าพี่หมิง
ออกมาแล้วโอเคเนาะ
ไม่แน่กล้าก่อนเลย
หลังเข้า
จะดาวดาว
เอาสวย
อยู่กูเจ็บมากเว้ย
ตัวเดียวตัวเดียว
ไหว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 
ไหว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 ออกมาแล้ววง
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน เออ
สวยเฮียเจอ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 
วู้
ว้าย
เชิญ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 
ไอ้ควายโง่ไอ้สัตว์